ผบ.ตร.บินด่วนลงใต้เยี่ยมให้กำลังใจลูกน้อง พร้อมเยียวยาครอบครัว ตำรวจกล้ายะรังสั่งดูแลสิทธิประโยชน์เต็มที่ หลังถูกคนร้ายยิงถล่มเร่งรับตัวตำรวจบาดเจ็บเข้ารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ พร้อมติดตามคนร้ายเร่งด่วนกำชับ SOP ยุทธวิธีในการทำงาน พร้อมดูแลขวัญกำลังใจตำรวจชายแดนใต้ วันที่ 31 สิงหาคม 2566 เวลา 10:30 น.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผบ.ตร.พร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล รองผบ.ตร.พลตำรวจโทนันทเดช ย้อยนวล ผบช.ภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีปราบพานมีมงคล รองผบช.ภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรี รองผบช.ภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีอาชาญ จันทร์ศิริ ผบก.ภูธรจังหวัดปัตตานี เดินทางลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้ เพื่อให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต และเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 22:50 น.ในขณะที่ตำรวจสภ.ยะรัง พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอส.ออกลาดตระเวนพื้นที่รับผิดชอบ มาถึงบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรัง หมู่ 3 ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ได้ถูกคนร้ายใช้ปืนยิงถล่มใส่เจ้าหน้าที่ เป็นเหตุให้ตำรวจเสียชีวิตจำนวน2ราย คือ ดาบตำรวจ ตุ แวเลาะลอมะ และ10ตำรวจโทบุญกินี ดือเระ ผบ.หมู่ สภ.ยะรัง อาสาสมัคร2ราย และมีตำรวจบาดเจ็บ5ราย คือ 10ตำรวจตรีธนทัศน์โชคมาก 10ตำรวจตรีอิสมาเอ็นจิตหลัง 10ตำรวจโทสลาวุธสูสัน 10ตำรวจโททวัฒน์เสนฤทธิ์ ผบ.หมู่ สภ.ยะรัง และพันตำรวจโทณรงค์แสนเกื้อ รองผู้กำกับ สอบสวนสภ.ยะรัง ภายหลังผบ.ตร.และคณะได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บพร้อมมอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อส.ที่เสียชีวิตผู้รับบาดเจ็บรวมถึงเยี่ยมเด็กที่โดนสะเก็ดระเบิดณโรงพยาบาลปัตตานี พร้อมกล่าวกับญาติยืนยันตำรวจรับปากจะดูแล สิทธิประโยชน์ทุกอย่างเต็มที่รวมทั้งการบรรจุทายาทเข้ารับราชการตำรวจ ผบ.ตร.ได้มอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือชีวิตตำรวจที่เสียชีวิตรายละ 50,000 บาท บาดเจ็บสาหัสรายละ 20,000 บาท บาดเจ็บรายละ 10,000 บาท ส่วนอาสาที่เสียชีวิตรายละ 20,000 บาท และมอบให้ ภูธรจังหวัดปัตตานีเพื่อใช้ดำเนินการดูแลตำรวจยอดรวมประมาณ 300,000 บาท นอกจากนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ ยังได้มอบเงินส่วนตัวช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่งด้วย สำหรับ10ตำรวจโทธวัฒน์เสนฤทธิ์ที่บาดเจ็บสาหัสสะเก็ดระเบิดเข้าตาผบ.ตร.ได้นำตัวขึ้นเครื่องมารักษา ตัวที่โรงพยาบาลตำรวจด้วย นอกจากนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยังได้สั่งดูแลสิทธิประโยชน์เต็มที่กรณีตำรวจเสียชีวิตสั่งการให้เสนอปูนบำเหน็จความดีความชอบตอบแทนเป็นกรณีพิเศษ ให้ดาบตำรวจตุ แวเลาะและ10ตำรวจโทบุญกินีโดยขอเลื่อนเงินเดือนให้8ขั้น การช่วยเหลือบรรจุทายาทรวมทั้งเงินช่วยเหลือดูแลในส่วนของสิทธิประโยชน์อื่นๆ ทั้งของผู้เสียชีวิตและครอบครัวดาบตำรวจตุแวเลาะจำนวน 3,426,820 บาทและ10ตำรวจโทบุญกินี 2,431,990 บาทส่วนตำรวจบาดเจ็บที่ได้รับบาดเจ็บได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิประโยชน์ 40,000 ถึง 281,000 บาทตามอาการทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน